เอาละครับผมสวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในรายการเจ๊พิมพ์ขายเมลอนนะครับผม
เอาละครับสวัสดีครับ เมลอนครับเมลอน
เมลอนเมลอนเมลอนชมพูแห่งแรกแห่งเดียวของไทย
เมลอนของเราไม่ใช่เมลอนแบบนี้หรือแบบนี้
ดูรูป
อ๋อดูไม่เห็นครับ
ดูไม่เห็นดูไม่เห็นเอาเพิ่มแสงเพิ่มแสงเอาแสงสุดแล้ว
แต่เป็นเมล
เอา
ยังไงต่อครับ
นี่ครับเมลอนของเราไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
จะเป็นเมลอนชมพูครับ
แต่เป็น
โอ
ผม
ชมพูชมพูชมพู
้ยังไงครับยังไง
เมลอนชมพูที่มีคุณสมบัติในการกินแล้วสามารถชะลออายุขัยได้10ปีนะครับผม
ใช่ครับ
อืม
และก็ยังมีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าฮัชมันฮัชมันนิน
เว้
นี่มันสารใหม่ที่ค้นพบในทางเคมี
ย ไม่มีอะไรครับต่อครับ
นะครับ
ซึ่งเรานะครับจะใช้นวัตกรรมของอะไรครับ
GMO มาดัดแปลงพันธุกรรมจากเมลอนธรรมดาก็เป็นเมลอนชมพูชมพูชมพู
ใช่ครับ ชมพู
ชมพู
และเรานะครับจะปลูกเมลอนตัวนี้เนี่ยในการ smart farm ครับผมเราจะใช้ smart farm
โดยการใช้สมาร์ทฟาร์มของ WU วลัยลักษณ์ University
ตี
ชมพูชมพู นะครับก็ขอจบการขายไปเพียงเท่านี้เราขายเมลอนชมพู
ชมพูครับ
ในราคา1 กิโล 200 บาทเท่านั้น
200 บาทเท่านั้น
มันนั้น เราสามารถซื้อได้ทาง online shopping ใน Shopee ของเพจวลัยลักษณ์ได้นะครับ
อย่าลืมครับ pink melon
Pink เมลอน
จาก วิยู
เมลอนเมลอนเมลอนจบแล้ว
เออ